สวัสดีครับพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดพามาเลาะวงผักครับมื้อนี้ครับ ครับ อันนี้ยอดแมงลักพี่น้องผักอีตูบ้านเฮาเหรอครับ ถือฝ่าไม้ฝนไม้ ฝนตกเล็งๆกำลังงามครับ นี่ครับ ผักบุ้งของผมก็ปลูกผมก็ออกพี่น้อง ครับพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดมาถ่ายบ่ายสามนี่แหละครับ สามโมงแลงพี่น้องแดดยังร้อนๆอยู่ครับนี่ ครับ หมากพริกกำลังงามครับ ครับพี่น้อง พริกถือฝนครับ นะครับพี่น้อง แดดกากาพี่น้องบ่ายสามกว่าแล้วครับ ไม่หลอดหาเวลาถ่ายบ่มีครับก็เลยได้มาย่ำนี่ครับพี่น้อง แดดแดดก็เลยได้ออกมาครับ นี่ครับ ครับพี่น้อง ถ่ายยากแคมเพชรการเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยหาเวลาบ่มีครับ ข้างนี่ก็ปลูกหญ้าไว้งัวครับนี่ เกี่ยวแล้วหญ้ากำลังปงครับ ครับ พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ย้อนแสงจักหน่อยนะครับพี่น้อง อันนี้ผักแพรวใหญ่เพิ่นผมก็สิ บ่งไหมครับ นี่ครับ บ่มัก ฝนปานใดครับผักอันนี้ บ่มัก ฝนบ่มักหึม นี่ครับพี่น้อง ผักบุ้ง ครับผักแพรวกำลัง ครับ นี่โหระพาครับพี่น้อง โหระพากินกับก้อยกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผักบุ้งแปลงหัวก็สิออกครับพี่น้อง อีกจักอาทิตย์ก็สิ งามอยู่แล้วครับนี่ นะครับ ข้างข้างเป็นป่าหญ้าครับ ปลูกไว้ให้งัวครับพี่น้องป่าหญ้าครับ นะครับ นะครับพี่น้อง ครับ ลงไปเลยพี่น้อง งามขนาดพี่น้องผักบุ้งครับ นี่ครับ งามผักอีครับ ครับผม ครับผมแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กดติดตามพ่อใหญ่หลอดกดกระดิ่งนำครับเพื่อเป็นกำลังใจพ่อใหญ่หลอด เฮ็ดคลิปต่อๆไปเอาไม่เบิ่งครับผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ